มาราศีเมษนะคะ ราศีเมษจูปิเตอร์ จูปิเตอร์ราศีธนูนะคะ จูปิเตอร์ราศีธนู ราศีเมษ ราศีธนู Mercury เมถุนนะคะ Water ธาตุน้ำทั้งหมดนะคะ มีนกรกฎพิจิก เราจะเปิดแค่สี่ก็พอเนาะ ไปค่ะ กองที่หนึ่ง ราศีธาตุไม่ตรงไม่เป็นไรเนาะ คุณอาจจะพบเจอคนธาตุไหนก็ได้นะเข้ามา ถ้ามี energy ที่เขามาตรงกับคุณก็ลองใช้ common sense ดูนะคะ ในการเลือกคน มาดูว่าใครกัน เขามี energy แบบไหนนะคะ เขาทำงานอะไร ลักษณะนิสัยใจคอเขาเป็นแบบไหน มาดูกัน เขาผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างนะคะ จะมีเสียงรถเนาะ อัดข้างล่าง Six of Swords คนไกลมีระยะทางชัวร์นะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกับคุณนะคะ Justice อาจจะเป็นคนที่อยู่ในหน่วยงานของข้าราชการนะคะ ทหารตำรวจ หรือว่าจะอาจจะเป็นใครก็ได้ เป็นคนธรรมดาก็ได้ แต่ Justice ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องของกฎหมาย เกี่ยวกับกฎหมายความยุติธรรมนะคะ Justice ทหารตำรวจ คนในเครื่องแบบ ศาลผู้พิพากษาอัยการ Justice ชาวราศีตุลนะคะ โดดเด่นเนาะ ธาตุลม แต่เมื่อกี้ไม่ขึ้นเนาะ ราศีไม่ขึ้นนะคะ เป็นใครก็ได้นะ ราศีธาตุได้หมดนะคะ เราดูเพื่อความบันเทิงนะวันนี้นะ ใครจะมาขอแต่งงาน ไม่ซีเรียสนะคะ ไม่เม้นแรง Eight of Pentacles เป็นคนที่จะมามอบโอกาสดีๆ ให้คุณนะคะ มีสิ่งของเล็กๆ น้อยๆ มีค่ามาฝากคุณด้วยนะ Eight of Pentacles แสดงว่าคุณต้องรู้จักกับเขาอยู่แล้วเหรอ Nine of Swords ตอนนี้เขารู้สึกว่ามั่นใจ เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ซีเรียสนะคะ เป็นคนไม่เครียดง่ายก็ได้นะ เพราะว่าอะไร Nine of Swords กลับหัวนะคะ เขาเป็นคนที่คุณอาจจะ เดี๋ยวดูก่อน มันแปลได้หลายอย่าง เป็นคนไม่ซีเรียส เป็นคนไม่คิดมาก หรือว่าเป็นคนที่ยังไม่จริงจัง เดี๋ยวนะ ดูก่อน Seven of Chalice พอบอกว่าไม่จริงจังก็ขึ้นมาเลย ดูดีๆนะคะ มันก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่เนาะไพ่ออกมาแบบนี้ต้องอ่านแบบนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่พร้อมหรือเปล่านะคะ แต่ก็ใจหนึ่งก็อยากแต่งกับคุณนะ อยากมานู่นนั่นนี่ แต่อาจจะอยากศึกษาดูใจก่อน แต่คนนี้เหมือนเป็นคนที่ว่าไม่ซีเรียสในชีวิต อาจจะปล่อยชิลปล่อยไหลเกินไปแล้วตัวเขาเนี่ยมีสิ่งที่เขาอยากทำมากมายนะคะ มีโปรเจกต์มีนู่นนั่นนี่อยากทำก่อนนะคะ เหมือนกับกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเปล่าเจ็ดถ้วยบ่งบอกได้ กับอีกกรณีหนึ่งคือเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือก หมายถึงเขาอาจจะเป็นคนหน้าตาดีหรือว่าโปรไฟล์ดีแล้วมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะเจ็ดถ้วยก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ The High Priestess กลับหัวเขาอาจจะเป็นคนที่โอเคอาจหน้าตาอาจจะไม่ได้ดีมากแต่บุคลิกอะไรเนี่ยนะอาจจะดีก็ได้นะคะ High Priestess มันกลับหัวนะคุณเห็นแล้วคุณอาจจะช่วงแรกคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาเลยเขาอาจจะไม่ได้หล่อไม่ได้สวยอะไรมากนะคะ Eight of Pentacles กลับหัวตอนนี้เขาอาจจะว่างงานอยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะคิดหรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนงาน อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังหางานก็ได้นะคะ เพราะว่า Eight of Pentacles กลับหัวเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีปัญหาด้านการเงินก็ได้นะคะคนคนนี้ หรือไม่ก็คนคนนี้มีบุคลิกลักษณะที่คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยขยันก็ได้นะคะ นะ ช่วงนี้นะคะ โอเค Eight of Pentacles กลับหัว ไม่รู้จะอ่านยังไง อ่านได้อย่างนี้ ตรง energy แต่คุณบอกว่าเออเป็นคนไม่ขยันงั้นหนูก็ไม่เลือกแล้วค่ะหมออะไรอย่างเงี้ยปะไม่เขาอาจจะมีข้อดีข้ออื่นนะคะ ที่ทำให้คุณที่ถูกใจคุณก็ได้นะคะเนี่ย